คุณมีเวลาสิบวินาทีที่จะทายใบหน้าต่อไปนี้ ชาคริตแย้มนาม บนหรือล่าง ณัฐฐาวีรนุชทองมี บนหรือล่าง เจี๊ยบเชิญยิ้ม บนหรือล่าง แจ็คแฟนฉัน บนหรือล่าง จิ๊กนวรัตน์อ้นศรีพันธ์บนหรือล่าง ผิดหมดแล้วครับ กรุณาตั้งใจดูพวกเขาอีกครั้ง
อีพวกนี้นี่ช่างโทรมาผิดเวลาเวลาจริงเลย อี อีหอยชักตีนพี่ โอ้โหว้าวข้าตอนชาย
ไปตองมาหารออยู่ที่หน้าผา ไม่ไปเที่ยวด้วยแล้วนะ ไม่ไปแล้ว ดึงดึงไม่เอา ดึงดึงไม่เอา ดึงดึงไม่เอาไม่ไป อ๋ออ๋อโชคดีโชคดี
เออคุณพี่คะเดี๋ยวรีบเร่งเครื่องหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสนามบินปิดนะคะ
สนามบินวัดพระตามีสนามปิดด้วย
มึงคิดได้ยังไงเนี่ยฮะไปก่อนเครื่องออกแปดชั่วโมงเนี่ยฮะแล้วคืนนี้มึงกับกูจะไปนอนที่ไหนนอนหนุนรันเวย์หรือไง
ไอ้แพรแม่อะไรวะปล่อยให้เราสองคนคอยจนเหงือกแห้งเลยเห็นไหม
เธอก็ยังไม่บอกเธอก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไร อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่ายตอบได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวไม่ทัน
คริสกะจ๋า บ้าสุดๆสิบสี่กุมภานี้ทุกโรงภาพยนตร์